ท่านอยู่มันดีไง คือดีเลย
หมดยุคทักษิณมาเนี่ยชีวิตพวกผมเอ่อเริ่มลำบาก
ท่านมาเพื่อช่วยเหลือคนไทย
ทำให้คนจนเนี่ยลืมตาอ้าปากได้
มีช่วงหนึ่งที่คนไทยรู้สึกว่าอนาคตมันจับต้องได้ เศรษฐกิจเดิน ร้านค้าเปิด ผู้คนมีงานทำ เงินในกระเป๋าหมุนจริง ไม่ใช่แค่ตัวเลขบนข่าว มันคือยุคที่ประเทศกำลังโต ราคาพืชผลดี ชาวบ้านขายของได้ รถเมล์มอเตอร์ไซค์เต็มท้องถนน โรงเรียน โรงพยาบาล ชุมชน ทุกอย่างดูมีชีวิต มีความหวัง และเบื้องหลังของยุคทองนั้น คือการทำงานของรัฐบาล ภายใต้การนำของคุณทักษิณชินวัตรผู้นำที่โฟกัสปัญหาปากท้องจริง ๆ สร้างนโยบายที่ลงถึงหมู่บ้านถึงมือประชาชน หลายคนยังจำได้ วันที่ได้เงินล้านกองทุนหมู่บ้าน วันที่ราคายางพุ่งแตะจุดสูง วันที่รักษาโรคได้ด้วย สามสิบ บาท วันที่บ้านเอื้ออาทรทำให้มีบ้านหลังแรก มันไม่ใช่แค่ความทรงจำแต่มันคือช่วงเวลาที่คนไทยรู้สึกว่าเรากำลังเดินไปข้างหน้าด้วยกันทั้งประเทศ นี่คือความทรงจำของยุคทองที่เกิดขึ้นภายใต้การนำของคุณทักษิณชินวัตร